ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นกะขอน้อมอนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ ในทุกๆบุญที่ได้เดินทางไปเฮ็ดมามื้อนี้ ขอให้ไปหนุนดวง เปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ ผู้ใดที่จะไปรัฐบาลเนาะค่ะ ให้ยึดเลขวัดเขาสิงโต แล้วก็เลขวัดแม่ย่าซอมเป็นหลักเนาะค่ะพี่น้อง อนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญค่ะพี่น้อง สาธุ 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 ขอให้บุญกุศลมื้อนี้เนาะค่ะ ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้มีโชคมีลาภเนาะค่ะ เมื่อวานสำหรับตำน้อยสามห้องรวดเนาะค่ะ สามโตตรง 288 เนาะค่ะ ก็เลยกลับมาทำบุญสร้างบารมี เดี๋ยวเจี๊ยบจะเข้าไปอนุโมทนาสาธุบุญ ไปอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนาะค่ะ ให้องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านปู่พญายักษ์ แล้วก็ท่านปู่พญานาคราชเนาะค่ะพี่น้อง ภายในถ้ำ เดี๋ยวไปรับชมเบิ่งบรรยากาศในถ้ำอีกครั้งค่ะ สาธุ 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 บ่มีหยังให้เนาะค่ะพี่น้อง นอกจากคำว่าน้อมอนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญค่ะ บุญกุศลใดที่เกิดเป็นบุญแล้วกะขอให้ไปหนุนดวงให้พี่น้องมีเงินใช้หนี้ใช้สินเด้อค่ะ เย็นนี้ค่ะ แม่น้ำโขงก็ขอให้แตกสามตัวตรงบนล่างค่ะ บ่ได้จุดเลขธูปเนาะค่ะ เจี๊ยบจะไปหยิบแนวทางโชคลาภเนาะค่ะ อยู่ในถ้ำปู่พญานาคราชเนาะค่ะพี่น้อง อยู่ในถ้ำปู่พญานาคราชเนาะค่ะ น่ารักมาก เดี๋ยวเฮามาไหว้ท่านปู่พญายักษ์เนาะค่ะ ท้าวเวสสุวรรณก่อนเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องอยากได้หยังก็สามารถร่วมอนุโมทนาสาธุบุญ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันค่ะ ศรัทธามีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้เสมอค่ะ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่แบบติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเนาะค่ะพี่น้อง บางเทื่อกายวาจาใดเฮ็ดบ่ถูกบ่ควรก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกี่ยวกับความเชื่อแล้วก็ศรัทธาส่วนบุคคลเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะค่ะ เมื่อวานได้โชคได้ลาภสามห้องรวดสามโตตรงเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยกลับมาอนุโมทนาสาธุบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เพิ่นเนาะค่ะ สิ่งเดียวที่เฮาจะนำไปแลกเป็นตัวเลขโชคลาภได้ก็คือบุญเนาะค่ะพี่น้อง บ่จำเป็นต้องไปบนบานศาลกล่าวเนาะค่ะ ทำบุญสร้างบารมีไว้หลายๆค่ะ ทำบุญสร้างบารมีไว้หลายๆ เอาบุญไปแลกเป็นตัวเลขโชคลาภค่ะพี่น้อง บางเทื่อเฮาบนบานศาลกล่าวเฮาอาจจะลืมเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าลืมไปแล้วมันก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะค่ะ เอาบุญไปแลกเอาค่ะ ได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ เว้าไปนำระแวงไปนำ มันหลายโพดโลเว้ย อย่าพึ่งเด้อ ให้หนูอนุโมทนาสาธุบุญก่อนแป๊บหนึ่ง ใจเย็นๆ ท่านปู่พญายักษ์เมตตาลูกหลานเสมอเนาะค่ะพี่น้อง ปีที่แล้วเก้างวดติดเนาะค่ะ สำหรับสถานที่แห่งนี้แนวทางรัฐบาล ผู้ใดที่ติดตามคลิปเจี๊ยบก็น่าจะคุ้นเคยกับบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง อีกหนึ่งสถานที่เนาะค่ะที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เปี่ยมไปด้วยบุญญาณบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ บารมีองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บารมีปู่พญายักษ์ บารมีท่านปู่แล้วก็แม่ย่าเจ้าถ้ำเนาะค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะลูกหลานสายญาณพญานาคราชเนาะค่ะ ต้องมาสักครั้งหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ภายในถ้ำก็คือวังเวียงของท่านปู่แล้วก็แม่ย่าแล้วก็บริวารพญานาคราชคือที่สุดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในถ้ำพร้อมๆ กันค่ะ หลังจากที่เฮาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับปู่พญายักษ์ท้าวเวสสุวรรณที่เฝ้าถ้ำ ที่คอยดูแลรักสมรักษาสถานที่แห่งนี้เนาะค่ะ ตั้งจิตตั้งใจเอาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากได้หยังกะอธิษฐานจิตไปพร้อมๆ กันค่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณัง สุขัง อะระหัง สุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขาพันธา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ สาธุ สาธุ บุญกุศลที่ลูกได้เฮ็ดได้สร้างมาเกิดเป็นผลบุญแล้ว ลูกหลาน ขออนุโมทนาสาธุบุญ ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้ปู่พญายักษ์ เจ้าถ้ำเจ้าฐาน ท่านปู่พญานาคราช บริวารนาคราช ทุกๆ ตน มื้อนี้ลูกหลานมาขอเพิ่งบุญบารมี ขอให้สิ่งที่ลูกอธิษฐานจิตไว้ ประสบผลสำเร็จภายในมื้อนี้ ขอให้พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน ที่ร่วมทำบุญมากับลูกมื้อนี้ บ่ว่าเพิ่นจะอธิษฐานจิตใดๆ ก็ตามแต่ ก็ขอให้ผลบุญที่ลูกได้เฮ็ดได้สร้างมื้อนี้ ดลบันดาลให้เพิ่นสมมุ่งมาดปรารถนา รวดเร็วทันใจด้วยเถิด สาธุ สาธุ ความเชื่อความศรัทธาเนาะค่ะพี่น้อง มาทุกครั้งกะบ่มีเท่าใดมาแล้วบ่ได้โชคลาภ เวลาเดือดร้อนเงินกะมาขอเอาเนาะค่ะข้อย มันบ่มีไผถืกเลขคู่มื้อดอกนะ นอกจากคนคนนั้นทำบุญสร้างบารมีอีหลี ถูกรางวัลที่ 1 แค่งวดสองงวดกับถืกเลขทุกมื้อ คิดเอา ผู้ใดมันสิอยู่ได้โดนกว่ากัน เฮาได้โชคลาภแล้ว เฮาก็ทำบุญเนาะค่ะ บุญต่อบุญอีหลีค่ะพี่น้อง ลูกให้สัจจาวาจา สิ่งใดที่ติดกายสังขารลูกมาแต่อดีตชาติ ลูกสิใช้ไปในทางที่ถูกที่ควร จะบ่ใช้ไปในทางที่ผิดเจ้าค่ะท่านปู่ สาธุ มื้อแลงให้แตกสามตัวตรงลาวพัฒนา ถ้าลูกแตกสามตัวตรงลาวพัฒนา ได้หลักแสนหลักล้าน ลูกจะกลับมาอีกมื้ออื่นเด้อปู่ สิไปสร้างโบสถ์ เดี๋ยวเขียนคำอธิษฐานเนาะค่ะพี่น้อง โชคดีร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนค่ะ ขอให้ลูกถูกหวยลาวสามตัวตรง เขียนไว้เลย ขอหลายๆ ขออย่างน้อยๆ สาธุ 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 ขอให้สำเร็จผล เมื่อวานก็มาเด้พี่น้อง ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปเจี๊ยบ ผู้ใดที่เป็น FC ติดตามคลิปเนาะค่ะพี่น้อง เมื่อวานก็มาค่ะ เมื่อวานได้โชคลาภเนาะค่ะ ก็เลยกลับมาเนาะค่ะพี่น้อง ความเชื่อความศรัทธาค่ะ ผู้ใดเชื่อผู้ใดศรัทธาผู้นั้นก็ได้เนาะค่ะ สาธุ ถ้ามาแล้วบ่ได้แตะเท้าท่านพ่อ ก็คือมาบ่ถึง เอามือแตะเท้าท่านพ่อ ให้เพิ่นคุ้มครอง ให้เพิ่นดลบันดาลโชคลาภ แตกสามตัวตรงรัฐบาลเก้างวดติดอีกครั้งเด้อรัฐบาลท่านพ่อ สาธุ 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 เดี๋ยวเฮาเข้าถ้ำปู่พญานาคราชเนาะค่ะพี่น้อง